หีบไม้โบราณครับ นะครับ หีบไม้โบราณ ใบนี้นะครับ ความกว้างนะครับ สามสิบหก สามสิบหกเซน นะครับ ความยาว นะครับ ความยาว ความยาว หกสิบหก เซนนะครับ สูง สูง สามสิบ เซนติเมตรนะครับ เป็นหีบ อายุร้อยกว่าปี นะครับ ผมไม่ทราบว่าทำจากไม้อะไร แต่ประวัติก็คือเป็นของอากงนะครับ เป็นของอากง ที่ สมัยมาจากเมืองจีน นะครับ แล้วก็ มาอยู่ในประเทศไทย นะครับ แล้วก็ที่อยู่กับ พ่อของผมเนี่ย อยู่เรียกว่าเตี่ยนะฮะ เตี่ยผมเนี่ย ถ้าท่านมีชีวิตอยู่อายุก็ประมาณ แปดสิบ กว่า นะ ทั้งรวมทั้งตั้งแต่กง นำเข้ามาจากประเทศจีนเนี่ยก็ นับรวมเป็นผมว่าประมาณก็เป็นร้อยกว่าปี นะครับ เป็นหีบไม้ อันนี้ผมมาขัดใหม่นะครับ มาทำเมื่อก่อนเป็นสีดำ ทาสีดำเอาไว้ เป็นหีบใช้ใส่เครื่องมือนะครับ เมื่อก่อนอากงเป็นช่างไม้นะครับ เป็นช่างไม้ก็ใส่เครื่องมือมา ทาด้วยสีดำนะครับ ผมก็มา มาดัดมาทาสีมาขัดนะครับ แล้วก็ทาแลกเกอร์เพื่อที่จะให้เห็นเนื้อไม้ นะครับ หูก็ใส่ใหม่นะครับ เป็นหูทองเหลือง นะครับ แล้วก็ใส่ที่กุญแจ สมัยเมื่อก่อนเนี่ย ที่ล็อกกุญแจแบบนี้ไม่มี แต่ก็จะใช้ตะปูนะฮะ เสียบเข้าไปในรูเนี่ย แล้วมันมันจะล็อกได้ นะครับ จะมีที่สลักอยู่แบบนี้นะครับ ก็จะมีตัวล็อก เป็นตะปูเล็กๆนะครับ เสียบเอาไว้เพื่อที่จะล็อกหีบ นะครับ เป็นภูมิปัญญาโบราณ นะหีบก็ นะครับ สภาพข้างในก็เป็นไม้นะครับ เป็นไม้เนื้อแข็งนะฮะ ก็บันทึกเอาไว้ครับ หีบ นะผมเรียกว่าเป็นโบราณก็แล้วกันนะครับ อายุร้อยกว่าปีนะครับ นะครับ บันทึกหีบโบราณครับ